Sirara Tarot มาแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาจับไพ่ถามพี่ไพ่ให้นะคะ ในหัวข้อหวานๆน่ารักน่ารักกันหน่อยเนาะ วันนี้ขอแบบไม่เครียดไม่ซีเรียสแล้วกันนะคะว่าในสายตาของเขามองคุณแบบไหนนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุยกันอยู่ หรือว่าคุณแอบชอบเขา หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะสุ่มตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขให้นะคะ ว่ามีตัวเลขตัวอักษรอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องเนาะ ตัวอักษรที่เกี่ยวข้องค่ะ มีตัว K ตัว Z ตัว E ตัว H ตัว T ตัว P ตัว W ตัว O ตัว X นะคะ ส่วน ตัว เลขที่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวแม่หมอวางให้ใหม่ดีๆก่อน เลข 3 เลข 0 เลข 6 เลข 8 เลข 5 แล้วก็เลข 9 ค่ะ จะเป็น ชื่อเล่นชื่อจริงเบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิดของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงเนี่ยก็แสดงว่าดวงนี้อาจจะตรงเกี่ยวกับคุณเนี่ยมากถึง 90% เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ตรงไม่มีทั้งไม่ตรงเลยทั้งแบบตัวอักษรหรือว่าตัวเลข แต่ว่าเรามาเจอกันแล้วก็แสดงว่าเรามีดวงสัมพันธ์กันก็สามารถฟังคลิปได้เช่นเดียวกันนะคะ มาค่ะ อย่ารอช้าเรามาถามพี่ไพ่กันเลยดีกว่าว่า เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่ในสายตาของเขา มองคุณแบบไหนกันนะ มาขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกทีค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอวางก่อนแล้วเดี๋ยวอธิบายเลยทีเดียวนะคะ ชิบ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่ โอ้โห ไพ่สวยมาก The Empress บอกเลยค่ะว่าคุณคนนั้นที่คุณถามถึงเนี่ย ในสายตาของเขา เขามองว่า คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ว่าคุณจะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเรียน การใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวมีพละกำลังสูง เรียกว่าเป็นคนไฮเปอร์คนหนึ่ง เวลาทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่คนแบบช้าๆ ต้วมเตี้ยม ทำแบบ slow life อะไรแบบนี้ คุณจะไม่ใช่คนแบบนั้นในสายตาของเขานะคะ เขามักจะมองว่าคุณเนี่ยทำอะไรแบบ ปุบปับกระทันหัน เป็นคนที่รวดเร็วที่จะทำอะไรกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก แล้วก็เป็นผู้ให้ เป็นผู้รับที่ดีด้วย แต่จะเน้นหนักไปทางว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นสายเปย์ แล้วก็ให้คนอื่นนะเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะ แล้วเขาก็ยังมองอีกว่าคุณเป็นคนที่ ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นในการแสดงตัวตนของคุณ และเขาก็ชอบดูคุณด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะโพสต์รูปอะไร โพสต์สตอรี่อะไร มีการเคลื่อนไหวอะไรก็ตามในโซเชียลเนี่ย เขามองว่าคุณทำได้ดี มีเสน่ห์ น่าดึงดูดมาก แล้วก็น่ามอง เขาเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณเวลาที่คุณโพสต์อะไรก็ตามแต่เนี่ย คนคนนี้จะชอบมาแอบดูอยู่เสมอนะ เขาชอบดูคุณด้วยว่าเฮ้ย วันนี้คุณทำอะไรผ่านโซเชียลบ้าง คุณจะอัปเดตอะไรนะ เขาจะไม่ค่อยพลาดสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีอาการแบบเหมือนซุ่มๆมองอะไรแบบนี้ อาจจะแค่ดูคุณอยู่ห่างๆ แบบทำเป็นเหมือนว่า แค่เลื่อนผ่านสตอรี่มาโดนเฉยๆ แบบพี่มีเน็ตอะไรแบบนี้ พี่ก็เลยดู แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เขาจงใจเลยแหละ ที่จะเข้ามาดูการอัปเดตดูความเคลื่อนไหวของคุณ เพราะว่าเขามีใจชอบคุณ แล้วก็มีความรู้สึกว่า คุณน่ารัก คุณน่ามอง ทำอะไรมันก็ดูแบบ ดูมีสีสัน ดูมีชีวิตชีวา ดูสดใสอะไรแบบนี้ เขามีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ตลอดนะคะ แล้วเขาก็ยังมองอีกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะทำอะไรแบบปุบปับฉุบฉับรวดเร็ว ดูแบบเป็น hyper ดูแบบว่าเดี๋ยวไปโน่น เดี๋ยวทำไอ้นี่ เดี๋ยวมีโปรเจกต์นั่น เดี๋ยวทำอันโน้นอันนี้ เดี๋ยวเยอะไปหมด แต่เขาก็ยังมองว่าคุณก็ยังเป็นคนที่แบบมีความมั่นคงนะ ไม่ใช่คนที่ทำอะไรสเปะสปะจนแบบว่าไม่รู้ว่าทำอะไรกันแน่อะไรแบบเนี้ย เขาก็ยังมองว่าคุณมีความตั้งใจจริงในการทำและรู้ว่า คุณลก คุณไม่ใช่คุณลก <laughs> คุณรักและก็หลงไหลจริงๆในสิ่งที่คุณทำ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ มั่นคงในการทำอะไรก็ตามแต่คุณคิดพิจารณามาอย่างดีเรียบร้อยแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะทำอะไรรวดเร็วนะจนเขาตามไม่ทันก็ตาม และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของคุณเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณมี ปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่เรียนอะไรแบบนี้ คุณกลับไม่ใช่คนที่เข้าปะทะโดยตรง คุณจะอ่อนหวานแล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นหมายถึงว่าคุณจะยอมเอาตัวเองอะออกจากจุดๆนั้นเพื่อที่จะไม่ต้องทะเลาะกันอะไรแบบนี้พูดง่ายๆเลยก็คือว่าคุณเป็นคนที่ลุยปะทะกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินการตัดสินใจอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าพอถ้าเกิดว่าต้องขัดแย้งกับใครอะไรแบบนี้คุณก็จะไม่เข้าไปปะทะแบบโดยตรงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเสน่ห์ของคุณก็คือว่า คุณค่อนข้างที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีความสุขให้กับตัวเอง คุณสามารถไปไหนมาไหนคนเดียวได้ มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องอะไรง่ายๆ อย่างเช่นแบบ โอ้ วันนี้ดอกไม้บานสวยจัง วันนี้อากาศดีนะ วันนี้แดดดี วันนี้แบบชานมที่กินแบบโหอร่อยมากอะไรแบบเนี้ย คุณสามารถมีความสุขได้ง่ายๆ จากสิ่งเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันเป็นเสน่ห์นะ ความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไร ซึ่งมันทำให้เขามองว่าคุณเป็น คุณเป็นคนน่ารักที่แบบ ไม่จำเป็นต้องไปฟุ่มเฟือยอะไรต้องแบบหรูหราไฮโซ แบบโอ้โหทุกอย่างต้องหรูหราหมาเห่าอะไรแบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น แต่คุณสามารถมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวคุณน่ะได้ ซึ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่า คุณน่ารักอ่ะ แล้วแบบพอเขาหลงเสน่ห์คุณอ่ะ เขาก็รู้สึกว่า คุณเป็นผู้หญิงที่ดี แล้วก็ เพียบพร้อม ดูแลตัวเองได้ดี ดูแลคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกัน มีความเป็นแม่อยู่ในตัว มีความดูแลคนอื่นได้ ดูแลตัวเองก็ได้ด้วยเช่นกัน ไม่ได้เรียกร้อง ไม่ได้แบบ เป็นคนที่ดุดันอะไรแบบนี้ ไม่ใช่แบบนั้นนะ ในสายตาของเขาอ่ะมองคุณดีมากๆ The Empress เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของการมองผู้หญิงเลยนะ เขามองว่าคุณอ่ะอยู่สูงสุดเลยทีเดียว เพราะว่าคุณได้ทั้งไพ่ The Empress และ The Emperor เลย คุณอ่ะมีโอกาสที่จะเป็นคู่กับเขาสูงด้วยนะ เพราะมีไพ่คู่ขึ้น Empress กับ Emperor เป็นในสายตาของเขาอ่ะมองคุณดีค่ะ มองคุณดีมากๆกว่าที่คุณมองตัวเองซะอีก คุณรู้ตัวหรือเปล่าคะเนี่ย มาค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอจับไพ่นางฟ้าให้นะว่านางฟ้าเทวดาประจำตัวของคุณ มีคำแนะนำอะไร มีอะไรที่อยากจะสื่อสารและกระซิบบอกคุณบ้างในความรักครั้งนี้นะคะ ขอพี่ไพ่นางฟ้าเทวดาประจำตัวของคุณช่วยบอกหน่อยค่ะ โอ้ past life relationship คุณมีความรู้สึกว่า คุณเจอกับคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมต่อกับเขาได้อย่างรวดเร็วเหมือนว่าคุณเคยเจอกับเขามาก่อนแล้ว ทั้งๆที่บางทีอ่ะคุณไม่เคยเจอกับเขามาก่อนเลยนะ แต่พอคุณได้รู้จักคนคนนี้ คุณได้คุยกับคนคนนี้ คุณได้ทำความรู้จัก ไม่ว่าคุณจะรู้จักมานานแล้ว หรือว่าเพิ่งรู้จักก็ตามเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคนคนนี้คุณถึงได้รู้สึกแบบว่าคุณคุ้นเคยกับเขา เหมือนคุณรู้จักเขามาก่อนแล้ว เพราะว่าในเขาเรียกว่าในอดีตชาติภพที่แล้วเนี่ย คุณเคยรู้จักและเป็นคู่กับเขามาก่อน เรียกได้ว่า คุณเป็นคู่บุญคู่ที่แบบเคยเจอกันมาก่อนนะแม่หมอไม่อยากใช้คำว่าคู่เวรคู่กรรมนะ เพราะมันฟังดูแล้วมันแบบเหมือนมีเวรกรรมต่อกันอะไรแบบนี้ แม่หมอไม่ค่อยชอบคำนี้สักเท่าไหร่เลยอ่ะ แต่ก็ทำนองนั้นค่ะ เป็นคู่ที่เคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติ คุณเคยพบเขามาแล้ว คุณถึงได้รู้สึกว่า คุณมีความสนิทใจ คุณมีความสนใจคนคนนี้อย่างคุณห้ามตัวเองไม่ได้ เป็นความรู้สึกที่ว่าคุณรู้จักเขาอย่างรวดเร็วทั้งๆที่ คุณเพิ่งรู้จักเขาได้ไม่นานอะไรแบบนี้ เพราะว่าครั้งหนึ่งในเมื่อชาติภพที่แล้วคุณเคยเจอกับเขามาก่อนนั่นเอง เป็นอะไรที่หวานน่ะ เขามองคุณดีมาก ดีชนิดที่แบบว่า คุณเป็นเหมือนคนในใจหนึ่งเดียวในใจของเขา และพี่ไพ่นางฟ้าก็ยังออกมาย้ำเตือนอีกว่าใช่คุณเคยพบเจอกับเขามาแล้ว เขาถึงได้รู้สึกว่าคุณเป็นราชินีในหัวใจเขาว่าเห็นไหมล่ะ เขากอดคุณแบบอย่างแบบรักมากอย่างเงี้ยโหไพ่กองนี้ดีอ่ะ แม่หมอปลื้มใจแทนเลยจริงๆ เอาละค่ะวันนี้แม่หมอขอจบไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้แม่หมอบ้างนะ และถ้าเกิดว่าใครชอบ อยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอก็อย่าลืมแอดไลน์แอดหน้าโปรไฟล์ของแม่หมอได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ